ประกันชั้นหนึ่งไม่คุ้มครองใครบ้างในหมวดบุคคลภายนอก บุคคลภายนอก สวัสดีครับผมนุกเจ้าของเพจอูซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP Sabisu ครับและวันนี้เราอยู่ในช่อง NP Sabisu สำหรับในช่อง YouTube นะครับวันนี้จะมาพูดถึงประกันชั้นหนึ่งที่ไม่คุ้มครองในหมวดของบุคคลภายนอกในช่องแรก ของหน้าตารางกรมธรรม์นะครับว่าเขาไม่คุ้มครองใครบ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าคนที่เขาเรียกว่าไม่ใช่บุคคลภายนอก ที่ประกันชั้นหนึ่งไม่รับผิดชอบก็คือ พ่อแม่ ภรรยาสามี ปู่ย่าตายายหรือว่าลูกหลานของเรานั่นเองนะครับที่ เขาไม่ให้ความคุ้มครองนะครับในหน้าตารางนะครับก็อาจจะมีอย่างสมมุติว่าในหน้าตารางความคุ้มครองเนี่ยอาจจะมีคุ้มครองที่1ล้านบาทต่อคน10ล้านบาทต่อครั้ง อะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะไม่คุ้มครองบุคคลเหล่านี้นะครับกรณีอย่างเช่นสมมุติว่าเราถอยรถเข้าไปในบ้านนะครับเกิดว่ามี คุณปู่ละกัน สมมุติว่าคุณปู่ อยู่ดีๆเดินออกมาปุ๊บแล้วก็เราถอยรถไม่ได้มองเกิดเฉียว แล้วคุณปู่เกิดล้มลงกระดูกแขนหักไปนะครับ แบบนี้ประกันชั้นหนึ่งไม่คุ้มครองนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้จัดอยู่ในหมวดของบุคคลภายนอกครับเพราะเขาถือว่าเป็นบุคคลที่มันเป็นญาติเราไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ของบุคคลภายนอกหรือ อีกกรณีหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นเรา ขับรถหรือว่าทำงานอยู่ในบริษัทของเราครับแล้วเกิด ขับไปแล้วเกิดเฉี่ยวกับพนักงานในบริษัทของเรา แบบนี้คิดว่าเป็นบุคคลภายนอกไหมครับ ไม่ใช่นะครับแบบนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งครับเพราะว่าถือว่าอยู่ในความปกครองของเรานะครับนอกจากจะเป็นญาติของเราแล้ว ลูกน้องของเราที่อยู่ในความปกครองของเราหรือว่าคนในบริษัทของเรานะครับ ก็ไม่รับผิดชอบนะครับประกันชั้นหนึ่งก็ไม่รับผิดชอบในหมวดของความเสียหายต่อบุคคลภายนอกนะครับเพราะว่าถ้ากรณีของประกันภาคสมัครใจนะครับประกันชั้นหนึ่งที่เราทำกันเรียกว่าประกันภาคสมัครใจนะครับแต่เรายังมีประกันอีกประเภทหนึ่งก็คือเรียกว่าประกันภาคบังคับนะครับก็คือการทำพรบนั่นเองเราสามารถที่จะไปเรียกร้องการรักษาพยาบาลกับพรบได้นะครับพรบก็จะจ่ายให้ในส่วนนี้นะครับสำหรับรถที่ ไม่ขาดต่อนะครับสำหรับพรบนะครับรถที่ไม่ขาดต่อแล้วก็ไปเฉี่ยวชนนะครับพรบรับผิดชอบให้นะครับก็เป็นทางออกให้อีกทางหนึ่งนะครับไม่ว่าจะประกันชั้นไหนนะครับ1 2 + 3 + 2 3 ประกันภาคสมัครใจไม่รับผิดชอบต่อบุคคลเหล่านี้นะครับในหมวดของบุคคลภายนอกถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆนะครับสำหรับตัวผมเองก็เป็นอู่อยู่ด้วยก็สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมรถต่างๆรวมถึงประกันภัยประเภทต่างๆหรือว่าการรับผิดชอบหรือว่าการเคลมการซ่อมเช็คราคาประกันเช็คราคาค่าซ่อมรถต่างๆก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับยินดีตอบทุกคำถามครับขอบคุณที่ติดตามกันครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับใครที่ดูใน Facebook Fanpage อู่ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP ซาบิสุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube NP ซาบิสุ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ